ทะเบียนหายไปไหน อ๋อ ทะเบียนอยู่นี่นะครับ ปิดท้ายซีรีส์กีตาร์ Ovation หลังเต่าอีกสักตัวนะครับ และตัวนี้น้องเล็กนะครับ มาด้วยอาการ saddle หายนะครับ ตัวนี้ดามแล้วแล้วก็ปิดหมุดไม้เอาไว้นะฮะ ข้างในเป็นน็อตเกลียวทองเหลืองนะครับ ผมสั่งภาคไฟฟ้าเป็น piezo ของแท้นะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเพื่อนๆถ้าซื้อมาใส่เองมันต้อง เปิดไหล่ซ้ายขวาของร่อง bridge นะครับ เจ้าของเลือกใช้สายเป็น D'Addario EXL 910เบอร์11 52 นะครับ fret12 Music Shop and More วันนี้เสนอตอนกีตาร์ Ovation Celebrity รหัสของตัวนี้คือ CS 24P-40 นะครับ สีไม้สี Natural สวยงามมากนะ มี flame ด้วยนะ ข้อแตกต่างชัดๆเลยนะครับของตัวนี้คือไม่มีเปิดฝาหลังนะครับ เพราะว่ามันมีซาวโฮอยู่ ก็จริงๆรุ่นแบบนี้นะ มันดูแลง่ายแล้วก็ขันคอง่ายดีมากนะครับสำหรับ Ovation รุ่นเก่าๆเนี่ยชอบโค้งงอเกินไปคือ fingerboard เนี่ย radius มันกลมไปนิดนะฮะมันกลมเกินกว่ากีตาร์ modern กีตาร์ปัจจุบันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวรื้อดูภาคไฟฟ้าหน่อย ตัวนี้เป็นตัวเก็บสายไฟนะครับ เดี๋ยวเราแปะกลับไปที่เดิมนะครับ ภาคไฟฟ้าลองเช็คดู ก็ ใช้งานได้แล้วนะครับ งั้นเราก็เริ่มประกอบกลับคืนที่เดิมเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าจะเปลี่ยน piezo เองยากหน่อยนะ มันล้วงยากผมเลยต้องถอดออกมานะฮะ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่หน้ากากเลยครับณตอนนี้ก็กลับมาเป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าโดยสมบูรณ์แบบแต่ยังเล่นไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องใส่สายและ set up ก่อนนะครับ มีสายไฟที่ผมจะต้องเก็บและแปะสลากกลับคืนนะฮะ พาทัวร์ด้านในหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเตรียมทำความสะอาดทั้งตัวนะครับใส่สายแล้วก็ set up ต่อนะครับผม แล้วก็เหมือนตัวก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนฐานง่าย set up ง่ายขันคอง่ายกว่าตัวที่เปิดฝาหลังนะครับ ข้อเสียอย่างเดียวคือภาคไฟฟ้าอย่าเสียถ้าภาคไฟฟ้าเสียเนี่ยเรื่องใหญ่ ก็ต้องหาอะไหล่เดิมนะครับอะไหล่ จากตัวแทนนะครับก็เป็นนครหลวงการดนตรีนะครับ มีเพื่อนๆซื้อมาใส่เองนะเสียงมันกลายนะก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับให้ซื้อไอ้เปโซ่มาใส่นะครับ ร้อยสายเสร็จแล้วก็ เช็คน็อตทุกตัวก่อนใส่สายนะครับแล้วก็ลบเหลี่ยมลบคมลบสายไม่ให้จมที่ด้าน nut นะครับ และใส่สายจากในไปนอกเช่นเคยครับ ขึ้นสายขึ้น pitch เรียบร้อยแล้ววัด action ที่ fret 12 หน่อยครับ มีสายคอร์ดที่สูงแบบสาย 2 และ 3 นะ ชัดเลยสาย 1 สูงนิดหน่อยนะครับสายเบสสูงครับผมก็เป็น saddle ใหม่นะครับก็ จะต้องแต่ง radius นะครับแต่งจากด้านบน ด้าน nut ก็หลวมนะ เดี๋ยววัดคอด้วยไม้บรรทัดหน่อยนะครับ หลังจากวัดคอด้วยไม้บรรทัดแล้วนะครับตัวนี้เนี่ย คออยู่ในระดับตรงปกตินะครับแต่สายเนี่ยสูงเกินก็เดี๋ยวขันคอเข้าได้อีกหน่อยนึงนะครับ หลังจากคอตรงนะครับวัดทีละเส้นมีสายที่สูงเกินมานะครับ จริงๆสูงเกินหมดเลยยกเว้น สายหนึ่งนะครับสูงเกือบพอดีนะก็แต่ง radius ให้ทั้ง6สายนะครับสูงจาก fret 12 อย่างละเท่าๆกันครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่จะ set up กีตาร์แบบมีสายร้อย bridge แบบนี้นะครับอาจจะต้องเผื่อสายไว้เยอะๆหน่อยแบบผม <laughs> ผมรู้ตัวว่าเดี๋ยวผมจะต้องถอดออกนะครับผมจะพันหลายรอบคือเหลือให้สายมันหย่อนๆหน่อยนะครับเวลาเราทำงานนะครับ หลังจาก saddle นะครับ สูงเท่ากันทั้ง6เส้นแล้วนะครับก็มาแต่งที่ด้าน nut ได้อีกนะครับ เสร็จแล้วทดลองเล่นหน่อยนะครับผมต่อเข้ากับตู้ Fishman Labo Mini ครับ โอ้ ดีนะ ตัวนี้คือ Ovation นะครับ Celebrity โมเดลของเขาคือ CS 24P 40 CS 24 P 40 China นะ แต่มันแก้ปัญหาอะไรหลายอย่างเยอะมาก ถ้าใครมี US นะจะรู้ว่า โอ้โห เปลี่ยนถ่านนี่มันจะมีตุ่มอันหนึ่งแล้วก็รางถ่านอยู่ด้านใน แกะยากมาก ภาคไฟฟ้าถอดยากมาก ขันคอยากมาก เปลี่ยน output ยากเหมือนเดิม ไม่มีอะไร ตัวนี้ขันคอง่ายนะครับ แม้ว่าจะเป็น China แต่ว่า งานประกอบดี ผมลองทำแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า China ดีกว่าเกาหลีว่ะ งานประกอบดีกว่านะ แล้วก็ไม่จุกจิก แล้วก็ เรียกว่า maintenance ได้ง่ายนะฮะ ตัวนี้ saddle ไม่ได้มาด้วยกันนะครับ ก็เลยต้องซื้อของแท้นะครับ ใส่จากนครหลวงการดนตรีนะครับ ทากามิเนะ Ovation มีปัญหาปรึกษานครหลวงได้เลยนะครับ ฟังเสียงตัวนี้ดีกว่า มี tuner แต่ไม่กล้าใช้ เดี๋ยวก่อน จะล้ม ลื่นจัดตัวนี้ เรียบร้อยครับ และนั่นคือกีตาร์ Ovation นะครับ Celebrity CS 24P-40 นะครับ ก็เป็นกีตาร์ Ovation ที่มี sound hole ด้านหน้านะครับ ขันคอง่ายๆ และคนที่มีเกาหลีนะ ไม่ต้องน้อยใจนะ เกาหลีเนี่ยมันหายากนะ แล้วมันก็เป็นของที่ดีนะครับ และเหมือนเดิมในทุกๆคลิปนะครับ ถ้าไม่เน้นว่าจะต้องเก็บไว้ให้ลูกหลานไปขายต่อนะครับ ซื้ออะไรก็ได้นะครับ ที่มันพอดีกำลังทรัพย์เรานะครับ แล้วเราชอบสีชอบเสียงมันจริงๆ ลุยเลยครับ อะไรก็ได้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นดนตรีทุกท่านและกีตาร์ดีๆ มีให้ดูทุกวันที่นี่กับ fret12th Music Shop and More เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ